อันนี้ตอนเช้าๆนะครับ หลังจากเมื่อวานที่ทำค้างไว้ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาจัดกันใหม่อีกทีหนึ่งครับ ใครมาสะกิดเมื่อกี้วิ่งหนีไปแล้ว หาเอาไว้ เอาไว้ จะวิ่งไปไหนเนี่ย นี่ไงเราได้ปลอกคอใหม่มา
ปลอกคอใหม่
เพราะว่าเอาไว้กับสมหวังทำหายนะครับ อันนี้ก็เป็น
ปลอกคอใหม่ที่คุณเอกส่งมาให้
ใช่
<laughs> ส่งมาเมื่อวานเลยนะคะ ต้องขอบคุณคุณเอกด้วยนะคะ
ส่งมาให้ห้าอันเลย
ห้าอันเลย
ก็
เราก็จะถือโอกาสนี้ที่สมหวังกับออฟไฮทำหาย <laughs> เปลี่ยนให้หมดทั้งห้าตัวเลยแล้วกัน
<laughs> แต่พวกเด็กๆทำไมไม่มีใครหายเลย แต่พวกโตๆทำไมหาย อ่ะ โอ้ ได้ยินเสียงกระดิ่งอ่ะ
งั้นเราก็เปลี่ยนกันหมดเลยเนาะ
อืม
เพราะว่า
ไอ
มันจะได้ไม่นี่กัน
อืม เอาของใครก่อน
มาเล ย อ่ะ
เรียบร้อย สมหวังก่อน
สมหวังหนูเอาสีอะไร
โอ้โห กระโดดพลาดตอนเห็น <laughs> แล้ว แล้วน้องๆอ่ะ น้องๆอยากเปลี่ยนไหมน้องๆ
เปลี่ยนหมดเลยครับ ก็เขาก็อยากได้อันใหม่เหมือนกันเออหนูจะเอา
เออเออ อะ
อ่ะ
มีโชค อ๋อ มีโชค เอาชมพูก็ได้อะ มีโชคก็ผู้หญิงนะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วมีโชค อันนี้พี่ส้มหล่นนะครับ เป็นสีน้ำเงิน
สีม่วงก็สวยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนเสร็จเราก็มาจัดเก้าอี้กันใหม่อีกทีนึง
มีแต่สีสวยๆทั้งนั้น
<laughs> แต่ตัวเล่นกันแล้ว เฮ้ย ยังยังไม่เสร็จนะ <laughs> เฮ้ย
เฮียน้องอีก
เฮ้ย ใครเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ ฮะ เห็นแต่ตา
เอ๊ะ
พี่สมหวังรีบจองเลยนะ เห็นเป็นโพรงไม่ได้เลย
พี่สมหวังชอบแอบไง
<laughs>
ก็เลยหาที่แอบไว้ก่อน
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> แมวก็เล่นกันจนเหนื่อยแล้วครับ ดูสภาพครับ <laughs> สมหวังว่าผมยังไม่เหนื่อยเขา ผมพักเฉยๆ
ไหนสม
<laughs> พอทำเสร็จแล้วลูกแมวก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนะครับ สมหวังก็ไม่กระดิกแล้วครับก็ไม่เอาไว้ แต่ลูกแมว แต่ลูกแมวยัง ยังมีพลังเหลือนิดนึงนะครับ <laughs> วิ่งเล่น เป็นช่วงเช้านะครับตอนนี้ก็ยังไม่แดดเท่าไหร่ครับ ลูกแมวน่าจะพักสักอีกสักครั้งหนึ่งแล้วคงจะตื่นขึ้นมาเล่นอีก ถ้าเป็นปกติครับ อ๋อ
อุ้ยอุ้ย
ต้องมีคนตกแน่เลย ไม้ส่วนมากเราฝังในดินนะครับ เพราะว่ามันหนักมากครับ อ๋อ <laughs> สมหวังใครแซวออกมาเล่นกับน้องๆดีกว่า นี่นี่นี่ <laughs> อ่า ฮึบฮึบ ไม่เอาไว้กระโดดขึ้นมาข้างบนดีกว่า มีที่ลับด้วยนะครับ อันนี้เป็นที่ลับสำหรับแมวนะครับ เป็นโพรง <laughs> ดีไหมบุญหลายฮะ
เออไปนอนได้แล้วไป
บุญหลายดีไหมบุญหลาย ไหน ไหนใครอยู่ในนั้น เห็นแต่ตานะครับ
มีโชค
<laughs> อืม มีโชคเหรอ อ๋อ <laughs> บุญ
นอนยาว
บุญไหลนอนยาวเลย
ใช่ไหมชื่อมีโชคไหมสีชมพู
เออ สีชมพูมีโชค สมหวังก็มุดหาที่แอบจนได้นะ สมหวังว่าขอขอจองได้ไหมเนี่ย <laughs> มีโพรงเดียวใครก็อยากเข้าไปอยู่ครับ เล็กๆเอง สมหวังนอนแล้วนะครับ หลับแล้ว <laughs> เห็นแต่ตา น่าจะลงตัวแล้วนะเนี่ย ถ้าถ้าสังเกตดูเนี่ย เพราะว่า เหมือนวางไว้ธรรมดาแล้ว แต่แมวน่าจะชอบครับ มันมีที่แอบที่กระโดดครับแมว
ทำให้ดีๆไม่ชอบ
<laughs>
<laughs> ต้องวางไว้เฉยๆ
ต้องวางไว้เฉยๆ <laughs> คือไม่รู้จะทำอะไรให้วางไว้เฉยๆแหละ แมวชอบ
เดี๋ยวก็คงจะนอนกันแล้วมั้ง
ไปเรา วันนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้แมวเล่นแมวนอนต่อครับ <laughs> เนาะเอาไว้ ไป